สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการดูดวงความรัก ประจำเดือนเมษายน episode 2นะครับ ระหว่างวันที่ 16 เมษายน ถึง 30 เมษายนนะครับ ของชาวราศีเมษเนาะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคมนะครับ เป็นการดูดวงตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดูได้ทั้งแบบราศีและลัคนานะจ๊ะ แต่ขอให้อ้างอิงตามหลักโหราศาสตร์ไทย แล้วก็คลิปนี้นะครับ จะเป็นคลิปการดูดวงความรักโดยรวมของชาวราศีเมษ ฉะนั้น ก็จะมีบางท่านที่ตรง บางท่านที่มีการคลาดเคลื่อน หรือในบางท่านบางกรณีดวงคุณกับคนรักเนี่ย มันจะมีการสลับกันตรงกันข้ามกันนะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ว่าคุณอยู่ในเคสไหน แล้วก็ฝากไว้นิดนึง ชาวราศีเมษท่านใดที่มีการเลิกลาคนรักหรือมีการห่างหายคนรักไปแล้วครับ ถ้ามาดูในคลิปเนี้ยแล้วคุณรู้สึกว่า ดวงมันไม่เป็นไปตามเนี้ย มันแปลว่า คุณกับคนรักเนี่ยพลังงานมันหลุดออกจากกันแล้วนะครับ คุณกลายเป็นดวงคนโสดแล้วนะ ฉะนั้นก็ให้ไปดูในหมวดของดวงความรักคนโสดแทนนะครับ ส่วนชาวราศีเมษท่านใดที่ อาจจะมีการเลิกลาคนรักหรือห่างหายกันไปแล้วอ่ะ แล้วมาดูคลิปนี้ คุณดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยดวงมันจะเป็นไปตามนี้อยู่ ก็แปลว่าคุณกับคนรักพลังงานมันยังไม่หลุดออกจากกันเนาะ ก็ถือว่าก็ดูคลิปนี้ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปดูในดวงของคนโสดนะจ๊ะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้จะไอนิดนึงนะ ไม่ค่อยสบายครับ ไม่ค่อยสบายจริงๆวันนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ชาวราศีเมษ ชาวราศีเมษ ดวงความรักเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ มาดูกัน เรามองว่าคุณ อดีตที่ผ่านมา มันมีใครบางคนที่คุณหันหลังให้ครับ ในความสัมพันธ์นะครับ คนที่คุณรู้สึกแบบว่า คือคุณหันหลังให้อ่ะ เรามองว่าเขาอาจจะพยายามกลับมาในความสัมพันธ์นะครับชาวราศีเมษเนาะ มีหลายๆคน คนเก่าๆคุณพยายามกลับมาในความสัมพันธ์ มันทำให้คุณรู้สึกแบบว่า ไม่เอาอ่ะ ยังไม่อยากรับคนที่กลับมาครับ รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ รู้สึกมีความวิตกกังวลในความรักที่กลับมา คุณเลยรู้สึกยังไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่อะครับ แต่ในใจคุณก็รู้สึกดีนะ ที่เขากลับมา มีความรู้สึกดีที่เขากลับมา แต่ก็รู้สึกว่า เขาเองก็ยังไม่เต็มร้อยกับคุณนะครับ ที่ผ่านมาในอดีตที่ผ่านมา เอาล่ะ มาดูปัจจุบันบ้างนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นอีก ปัจจุบันเนี่ยเรามองว่าคุณก็เหมือนเปิดใจยอมรับเขามากขึ้นนะครับ ให้เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แต่ว่า คุณก็รู้อ่ะ น่าจะรู้แหละว่าเขาเองก็ยังไม่เต็มร้อย หรือคุณก็รู้แหละว่าเขาก็มีตัวเลือกอยู่ในความสัมพันธ์นะครับ บางท่านก็ไม่เต็มร้อย บางท่านก็รู้แหละว่าเขามีตัวเลือกเนาะ คุณเองก็เลยรู้สึกว่า ถ้าอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องกลับมาก็ได้ไหมเบื่อ ไม่อยากกลับมา ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมัน เบื่อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยในความสัมพันธ์อ่ะ คุณเลยไม่ค่อยอยาก ไม่อยากเปิดรับเขาเท่าไหร่แล้วเลยครับ คุณอยากไปเริ่มต้นความรักที่มันดีๆมากกว่าครับ คุณรู้สึกอย่างนั้นเนาะ แต่ก็มีความเสียดายเขาด้วยนะ มีความรู้สึกเสียดาย ยังมีความรักความเสียดายเขาอยู่ครับ เอาล่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ความในใจลึกๆระหว่าง คุณกับเขาเนี่ย รู้สึกยังไงต่อกันนะครับ เอาละครับมาดูความในใจระหว่างลึกๆระหว่างคุณกับเขานะคิดยังไงต่อกันเนาะ คุณเองก็รู้สึก เจ็บปวดใจที่เขาที่มีการกลับมาแล้วมันทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดขึ้นอีกครั้งอะครับคุณรู้สึกอย่างนั้นแล้วคุณก็รู้สึกว่า เนี่ยเป็นปัญหาอีกแล้วมีเรื่องนี้เข้ามาอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ คุณเองก็รู้สึกว่า เหมือนรู้สึกเหนื่อยกับเขาอะเหนื่อยแล้วก็มองเขาว่าเขาคงเป็นความรักที่มั่นคงของคุณไม่ได้คงเป็นคนรักของคุณไม่ได้จริงๆแหละคุณคิดอย่างนั้นในใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากนิ่งเฉยอะอยากให้เรื่องมันจบๆไปแล้วกันเนาะให้เป็นปล่อยผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณรู้สึกอย่างนั้นแต่ก็ยังมีความ คิดถึงความห่วงความ รู้สึกดีๆให้กับเขาอยู่นะแต่คุณมองแล้วว่ามันคงเป็นไปไม่ได้จริงๆอะกับคนคนนี้ครับ ส่วนเขาคนนั้นคิดยังไงต่อคุณเนาะมาดูกัน เขาเองก็รู้สึกดีกับคุณนะรู้สึกแบบว่าเฮ้ยอยากมา เริ่มต้นความสัมพันธ์หรือมีความรู้สึกดีๆให้กันนะครับแต่ว่าเขารู้สึกว่าทำไมคุณ รู้สึกไม่ค่อยอยากรับความสัมพันธ์นั้นความรู้สึกดีๆที่เขามอบให้ครับเขารู้สึกอย่างนั้นแล้วก็รู้สึกว่า โมโหเนาะไม่ค่อยพอใจคุณเท่าไหร่ที่พฤติกรรมคุณค่อนข้าง เปลี่ยนไปหรือมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดีกับเขาครับ เขาเลยรู้สึกแบบว่าไม่ค่อยอยากยุ่งแล้วถ้าทำอย่างเงี้ยฉันก็ไม่ยุ่งก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็รู้สึกเหมือนมีทิฏฐิมานะเหมือนกันเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนดีนะแต่เขาก็มีอีโก้เหมือนกันว่าถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็ ไม่ยุ่งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับความรู้สึกเขาเป็นอย่างนั้น เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใน15วันข้างหน้าชาวราศีเมษจะเจออะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ เอาละครับมาดูกันเนาะแล้วว่าชาวราศีเมษระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 เมษายนเนี่ย มันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะไล่ตาม ไปเลยเนาะก็ เรามองว่าคุณและเขาก็จะมีการนิ่งเฉยกันมากขึ้นนะครับจะมีการไม่พูดจานิ่งเฉยกันไปช่วงแรกครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาเองก็จะหันไปมองสิ่งใหม่ๆอ่ะถ้าเกิดคุณนิ่งเฉย กับเขาเขาก็เริ่มหันไปมองตัดสินใจไปมองอะไรใหม่ๆแล้วครับเขารู้สึกอย่างนั้น เขารู้สึกว่า ถ้า จริงๆในใจเขาก็หวังลึกๆอยู่นะว่าอยากให้คุณ มาอะไรนะมาเป็นความรักมาเป็นครอบครัวมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้งหนึ่งเขาก็ยังแอบหวังอยู่ในใจลึกๆอะครับแต่คุณ แต่ในมุมมองคุณเองคุณมองว่ามัน กับเขาคนนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับคุณเลยรู้สึกอยากอยู่ใน safe zone ของตัวเองมากกว่าแต่ว่าขออยู่ห่างๆมากกว่าครับ เขาเองก็รู้สึก สงสัยนะว่าเอ๊ะ การที่คุณหายไปอย่างเงี้ยคุณที่คุณไม่อะไร เปลี่ยนไปขนาดนี้คุณต้องมีใครแน่ๆเลยเขาก็มีการระแวงเกิดขึ้นเนาะในช่วงนี้ก็จะเกิดขึ้นต่างฝ่ายก็จะนิ่งเฉยไปนะในช่วงนี้ครับจะนิ่งเฉยกันไปไม่คุยไม่พูดจาเงียบๆกันไป เขาเองก็รู้สึกตัดสินใจแล้วว่าหรือ ควรจะไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดีกว่าครับเขาคิดอย่างนั้นแล้วเขาก็จะตัดสินใจนะ เขาจะตัดสินใจไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วยหาอะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็ยังคงความสัมพันธ์อันนี้ไว้อยู่ครับ คงความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไว้อยู่ก็ยังไม่ทิ้งคุณไปทีเดียวนะแต่ตัวเองก็จับมุ่งไปหาอะไรใหม่ๆแล้วเหมือนกันนะครับ เพราะเขายังเสียดายคุณอยู่เขายังรอคุณอยู่ว่าอยากให้คุณกลับมาครับกลับมาดีได้อีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย แต่ว่าเรามองว่าคุณไม่เอาแล้วอะตัวคุณเองจะรู้สึก ปิดใจไปแล้วครับที่จะเกิดขึ้นเนาะ เอาล่ะก็จบการดูดวงความรักของชาวราศีเมษ ประจำเดือนเมษายนไว้แค่นี้นะครับชาวราศีเมษท่านใดอยากดูดวงส่วนตัวหรือมีคำถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาได้นะครับจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะเจอกันใหม่วันที่1พฤษภาคมเนาะชาวราศีเมษคลิปนี้จบลงแค่นี้นะครับลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า